ทุกคนชอบกินไก่ทอดไหมครับผมก็ชอบกินเหมือนกันแต่ไก่ทอดประเทศไหนล่ะที่อร่อยที่สุดเริ่มที่ประเทศไทยครับไก่ทอดหาดใหญ่
แบ่งเลยแบ่ง
ดูชิ้น
ใหญ่มากเดี๋ยวนี้เขามีไอ้นี่แล้วนะมีไปในเบอร์เกอร์คิงแล้วนะ
เอาดี
จริงไก่ทอดหาดใหญ่หนูเพิ่งกินมา
ไปเบอร์เกอร์คิงเลยเหรอแต่ว่าน่าจะมีแค่ที่ประเทศไทยเท่านั้นประเทศอื่นไม่น่ามี
จริงพี่ ใช่ ใช่ครับ
โอเคฟ้าอาปากเลย
ฮะ
เนื่องจากทั้งสองคนเนี่ย
อ่า
ค่อนข้างรักสุขภาพเดี๋ยวพี่กินหนังให้พวกเรากินเนื้อ
ครับผม แล้วพี่กินส่วนไอ้ส่วนที่อร่อยที่สุดแล้วนะ
แต่ว่าแคลอรี่มันเยอะนะเดี๋ยวอ้วนอีก
ใช่ ไม่เป็นไรหนูยอม
เขามีน้ำจิ้มมาให้ครับเป็นน้ำจิ้มพริกทั่วไปแล้วก็อีกอันนึงเป็นน้ำจิ้มแจ่วแต่
ครับผม
ใช่
เราจะลองกินหนังไก่ก่อนไป
อุ้ย ทำไมหนูได้น้อยที่สุดอ่ะ
ใช่มัน
หมายถึงแขนนะมันละ
และสิ่งที่สำคัญที่ทำให้ไก่ทอดหาดใหญ่ของประเทศไทยเนี่ยแตกต่างจากไก่ทอดประเทศอื่นคือ
เขาเรียกอะไรพี่ห
น้อง
อมเจียวปะ
หอมเจียวขาดไม่ได้ และนอกจากไก่ทอดหาดใหญ่แล้วประเทศไทยเราเนี่ย ยังมีไก่ทอดอีกอย่างหนึ่งที่มีที่เดียวในโลกใบนี้
อืม
คือไก่ทอดของ KFC วิงแซ่บ ประเทศอื่นไม่มีมีแค่ที่ไทยเท่านั้น
อุ้ย เอาจริงบ้านหนู
เป็นของหายากเป็นของที่มาเมื่อไหร่
อืม
จะโดนแย่งกินตลอด
ถูกต้อง กินแบบ ให้ตายเลย
ไม่ คือบอกตรงพี่พยายามหาวิธีทำให้เหมือน KFC เว้ยแต่ทำยังไงก็ไม่เหมือน
อ่า ใช่ไม่ว่าจะเป็นผงหรือการทอดมันคือ
ใช่ไม่มีทางเหมือน
ใช่
100% ครับ
ผงที่เขาบอกว่าใช้ในไอเนี่ย KFC อ่ะก็ไม่เหมือนนะ
ทุกคนให้ไก่ทอดหาดใหญ่นี้อยู่ในแรงอะไร
โอ้โหไม่ต้องพูด
ผมให้เอส
อืม
ผมให้เอสครับเพราะว่า
หนูให้เอส
ประเทศผมมีอะไรมาก <laughs> ไม่ล้อเล่น
มันคือไก่ที่ถูกต้อง
อืม
มันคือไก่ทอดผมใช้คำว่าไก่ทอดที่ถูกต้องแล้วกัน
เออ ใช่อ่าใช่
วิงแซบนี่คือของบัคของประเทศไทย
ที่สุด
อันนี้คือ Legendary ไม่มีไก่ทอดประเทศไหนหรือในโลกนี้ ค่าไอ้นี่ได้ถ้าคุณชอบกินแบบรสชาติเยอะๆต้องอันนี้เท่านั้น
ต้องอันนี้
God of Chicken
God of Chicken
ใช่ก่อนก็เรา
ไก่ทอดประเทศที่2ไก่ทอดจากประเทศมาเลเซียอายัมโกเลงอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเจ้าอายัมโกเลงเนี่ยที่เราซื้อมาเนี่ยเป็นร้านจากมาเลเซีย
ครับ อืม
แต่ว่าจริงๆเนี่ยเท่าที่หาข้อมูลมาเนี่ย
อืม
ประเทศอินโดนีเซียก็มีเมนูนี้คือ
อ่า
เขามีวัฒนธรรมคล้ายๆกันดูจากเปล่าๆเนี่ยเป็นไก่ทอดที่แป้งไม่ได้เยอะมาก
เน้นเนื้อ
เนื้อเขานั่งเยอะครับ
แต่คล้ายๆหาดใหญ่เนาะ
กลิ่นเป็นไง
อุ้ยพี่เป็ดมีความหอมเครื่องเทศ
อืม
นิดนึงไปครับ
ไม่มีน้ำจิ้มให้นะ
ออกแห้งๆปกติเรากลับไปเดี๋ยวจะรู้สึกถึงความฉ่ำแล้วก็น้ำมันใช่ไหมพี่อันนี้ผมรู้สึกแห้งนะ
กลิ่นเขาเหมือนอะไรสักอย่างแต่อร่อยนะ
นี่เป็ดยิ่งเคี้ยวยิ่งอร่อย
อร่อยเลย
ตอนแรกเคี้ยวไปรสชาติมันจะยังไม่ออกพี่ว่าบีรสชาติเนื้อไก่อ่ะ
อ่า
มันไม่ได้แตกต่างจากของไทยหรอก
ถูกต้อง
แต่ที่มันแตกต่างเลยคือ ไม่มีหนัง แล้วมันไก่มันแบบสามารถแบบโอเคกินเนื้อปุ๊บมากินหนังตามให้รสชาติมันเปลี่ยน
ถูกต้อง
มันสนุก
อ่า
แต่นี่คือมันมีแต่เนื้ออย่างเดียวแล้วหนังมันรสชาติกับเนื้อมันเหมือนกัน
ตอนอันนี้ผมว่าถ้าที่จริงถ้าเกิดมีน้ำจิ้มหรือว่าอะไรอาจจะดีขึ้น
ใช่ขาดน้ำจิ้ม ไก่ทอดอันดับที่3ที่จะมาลองกินครับไก่ทอดจากประเทศเกาหลีและพูดถึงเกาหลีขาดเขาคนนี้ไม่ได้ครับชายผู้เกิดมาเพื่อฆ่าคนเกาหลี ออฟมินโฮ ดูจากหน้าตาเขาครับนี่คือผ่านการโมมาแล้วจากประเทศเกาหลีไม่ว่าจะเป็นคางจมูกตาปากไปถึงเกาหลีเลยแต่ตม.ไม่ให้เข้าครับเลยไม่ได้ทำนี่คือไก่ทอดเกาหลี
วู้
เราซื้อจากร้านบอนชอน
ครับผม
เกาหลีแท้แน่นอนมีอยู่2รสชาติครับ soy garlic กับ spicy แถมเครื่องเคียงมาครับเครื่องเคียงจะมีกิมจิมาให้ไก่ทอดเกาหลีอ่ะมันจะมี2แบบ
ไงพี่
นอกจากรสชาติที่แตกต่างกันแล้วเขาจะมี2ส่วนมาให้
อ่า
มีเป็นน่องกับนี่คือส่วน
อ๋อ
ปี
ปีก
เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง
หนังกรอบ
อร่อย
แต่ความกรอบของเขาอ่ะจะไม่เหมือนกับพวก KFC หรืออะไรนะพี่เนาะมันจะกรอบแบบ
ใช่ เหนียวแน่นๆอ่ะ
แน่นๆหนึบๆ
เพราะว่าเขามีซอสไงมันจะเหมือน
กรอบแน่นอ่ะ
KFC ไม่ได้ KFC มันไม่มีซอสแต่ไก่ทอดเกาหลีเก่งมากนะเพราะว่าปกติอ่ะถ้าพวกหนังไก่อ่ะมันโดนพวกซอสมันจะไม่กรอบแต่
อืม
มันจะเหนียว
เขาสามารถทำให้กรอบได้
สำหรับผมว่าผมให้เอผมชอบในความมีซอสอ่ะแต่พอมันกินเยอะๆเข้าอ่ะมันจะเลี่ยน
อ๋อโอเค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 ฟ้า
ให้เอเหมือนกันพี่
โอเคงั้นตัดสินใจครับไก่ทอดเกาหลี A คิวต่อมาครับจากประเทศญี่ปุ่นเจแปนไก่ทอดคาราเกะที่รู้จักกันดีครับ นี่
อ๋อคือมันไม่มีกระดูกใช่ไหมพี่
มันไม่มีกระดูก
ไม่มีกระดูกไม่มีกระดูก
มันไม่มีกระดูกแต่มันคือไก่ทอด อุ้ยกลิ่นไม่ค่อยเหมือนอาหารใหญ่หรืออะไรที่ผ่านมานะ
กลิ่นเหมือน KFC อ่ะ
มึงหิวขนาดนั้นเลยเหรอ ลองมีน้ำจิ้มให้ครับเดี๋ยวลองกินแบบไม่จิ้มก่อน
เหมือนเดิมอันนี้คือไก่ทอดที่ถูกต้องเพราะว่ามันทอดแล้วมันฉ่ำพี่พอเราบีบปั๊บน้ำมันมันออกถูกต้องและผมว่าอันนี้ทุกประเทศสามารถทำได้นะฮะเพราะว่าเมนูเนี้ยมันมีทุกประเทศนะพี่อย่างประเทศไทยก็มี
อ๋อ
ไก่ป๊อป
ประเทศอื่นก็มีถูกต้องพี่
ให้อันดับที่เท่าไหร่
อันนี้เหรออุ้ยผมก็ชอบคาราเกะนะเพราะผมค่อนข้างที่จะให้
S
S ครับ
ไก่ทอดจากอเมริกา Hello my friend how are you my friend เราซื้อมาจากร้านนี้นะ Texas Chicken ไปหาข้อมูลมาเขาบอกว่าเป็นไก่ทอดที่ใกล้เคียงกับอเมริกามาก
โอ้
แต่ก็อาจจะไม่ค่อยถูกปากคนไทยอ่ะมันแล้วแต่คนนะ
อ่า
แต่ว่าเขาบอกว่าเนี่ยใกล้เคียงกับอเมริกามากลุย
เฮ้ยถึงมันไม่มีความเผ็ดแต่ผมรู้สึกว่ามันอร่อยนะ
มีความเผ็ดนิดหน่อย
ว่าหรอ
นิดเดียวพริกไทยมั้งเผ็ดแบบปลายๆ
ว่าหรอ
หอมมากเลยนะ
อืม
แต่รสชาติไม่ได้เข้มข้นเหมือนไก่ทอดของประเทศไทยเท่าไหร่ครับเนื้อไก่ก็รสชาติ เหมือน KFC
นี่ผมอยู่ได้นะถ้ากินอันเนี้ย
หนังไก่คือเหมือน KFC เลยครับฉ่ำมากนุ่มจัด A ไหม
A ผมให้ A
ตัวเนื้ออร่อยนุ่มฉ่ำดีหมดแต่ว่าตัวหนังแอบ จืดนิดนึง
ถูกต้องมันคือหนังปกติอะพี่ใช่แต่แค่มันมีหอมนิดนึงแต่ยังรสชาติยังไม่จัดพอ
ตามนั้นครับ เห็นแปลกๆอย่างนี้แต่มันคือไก่ทอดครับจากประเทศบราซิลโฮซินยาจืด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 
อิสบารีเดียวเลย
ไอ้นี่เที่ยวบ่อยเป็นไก่ทอดที่หน้าตาแปลกมากครับแต่มันคือไก่ทอดจริงๆ
พี่เป็นนี่เขาปั้นมั้ยเนี่ย
มันคือไก่ทอดจริงๆลองกินดูก่อน
แล้วมันเขาเริ่มกินจากทางไหน
อันนี้บอกก่อนเราไม่ได้ทำเองนะอันนี้คือซื้อจากร้านบราซิลเลย
โฮซินยาพี่เป็นลง อุ้ยเฮ้ย มันแบบกลิ่นไก่ก็
มันแบบ
ปลาบ้าไปแล้วครับทุกคน
กัดไม่โดนไก่
นี่ครับทุกคนข้างในมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นไก่ฉีกข้างในแล้วก็มีเครื่องเทศมันเหมือนอารมณ์เหมือนกุ้งชุบแป้งทอดเหรอพี่
รอบนอกทุกคนมันไม่เหมือนหนังไก่
ไม่ใช่
มันเป็นแป้งเหมือนจะเป็นแป้งล้วนเลยครับแล้วก็บวกกับเนื้อมันจะมีเนื้อไก่ข้างในแบบที่เบฟบอก
เป็นเนื้อไก่ฉีก
เป็นรสชาติที่แปลกใหม่ดี
ใช่
แรงอะไร
ผมให้ S
โอเคงั้นจานนี้ เอกฉันท์ครับแรง S ไปลองหากินได้อันนี้ผมก็เพิ่งเคยกินเหมือนกันโฮซินยาไปลองได้ครับ ถัดจากประเทศบราซิลครับเราจะมาเจอกับไก่ทอดประเทศเวียดนามไก่ทอดสมุนไพรพร้อมข้าวเหนียวทอด
อุ้ยคือเขาไม่ได้
คือข้าวเหนียวทอด
ไม่ได้กินข้าวเหนียวแบบเป็น
แบบเราอะ
ข้าวขาวแต่เอาไปทอด
ใช่เป็นทอดเลยแล้วก็มีน้ำจิ้มมาให้ครับ2อย่างแต่ไม่รู้เลยแต่ลองกินก่อนเริ่มจากเหมือนเดิมหนัง
โอ้งั้นพี่เป็ดเลย พี่เป็ดเนี่ยน่าจะเชี่ยวชาญด้านหนังมากกว่าผม เป็นไง แต่เพราะอันเนี้ยเราเทียบกับเมื่อกี้ไม่ได้เลยเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเป็นแป้งทอดกับมัน
สำหรับพี่แอบจืด
แอบจืดใช่ไหม
โอเค ดีต้องกินน้ำจิ้มพอจิ้มน้ำจิ้มปุ๊บหวานเลย น้ำจิ้มถั่วตัด
ไม่อร่อย
ดี ลองข้าวเหนียวลองข้าวเหนียว
กลิ่นมันใช่ปะ
เออเหมือนกินข้าวจี่บวกกับข้างในเป็นข้าวหลาม
เฮ้ยใช่
รสชาติคืออย่างนั้นเลยมีความ
คอมโบ
ถูกต้องพี่
ตอนที่ยังไม่จิ้มน้ำจิ้มเนี่ยอยู่ประมาณ B
ถูกต้อง
แต่พอจิ้มแล้วอ่ะผมคิดว่ามัน A ครับ
ใช่ผมก็ว่า A
และต่อมาครับเราจะมาเจอกับไก่ทอดจากประเทศสิงคโปร์ หน้าตาแอบคล้าย ไก่ทอดในข้าวมันไก่
เฮ้ย
แป้งเยอะมาก
ใช่แล้วก็ความรู้สึกของหนังเนี่ยไม่เหมือนไทยไม่เหมือนอินโด
ไม่เหมือนหนังเลยเหมือนแป้งเลย
แป้งเยอะจริงดูดิ
แป้งเยอะมากครับ
มันเป็นแป้งที่อร่อยนะ
ใช่เอากินจิ้ม เอากินจิ้มเว็บ
เนื้อไก่ผมมองว่ามีรสชาตินิดหน่อยแต่มันไม่ได้แรงถึงขั้นแบบทำให้รู้สึกขนาดนั้นอะ
อาจจะยังไม่ถูกปากเท่ากับอันที่ผ่านมาผมให้ B ครับ
B
ใช่
ไอ้นี่โกนน่าจะชอบ
แล้วเราก็เดินทางมาถึงเมนูที่ 9 ครับไก่ทอดจากประเทศอิสราเอลชานิเซล
โอ้
น่าจะ accent นี้นะ
ชื่อดีว่ะ
ชื่อเหมือนในการ์ตูนเลยชาวเดอร์เลยไอเชนิเซลมันมีตัวหนึ่งชื่อเชนิเซล
พร้อมสลัดแล้วก็มีถั่วบดครับมีเฟรนช์ฟรายคือมาแบบเยอะมากในตอนที่เราอิ่มแล้วแต่สุดท้ายเราก็ต้องลองกินแล้วก็เหมือนข้างนอกเนี่ยจะไม่ใช่แป้งนะเหมือนจะเป็นเกล็ดขนมปัง
ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ใช่พี่เพราะว่ามันบางมากอ่ะมันบางแบบบางจริงๆอ่ะ
มันคือเกล็ดขนมปังครับ อกไก่
ชัดเจน
แต่ผมมองเหมือนว่ามันเป็นสเต็กนะพี่
นะครับเอา
ถูกต้องผมรู้สึกว่าเป็นสเต็กนะ
เพราะว่ามัน เครื่องเคียงแบบสเต็กเลย
แต่ว่ารสชาติแอบเข้มข้นนะ
เหมือนจะหมักมาไหม
เขาสู้ด้วยรสชาติพอมีรสชาติมาเนี่ยมันทำให้แบบกินได้เรื่อยๆ
ใช่ไหมผม รู้สึกเหมือนหมัก ถูกต้องฮะ
กินได้มันดีกว่าอกไก่เพียวๆอ่ะ
อันนี้สองชิ้นก็กินหมดนะอุ้ยผมว่าหัวเผลอจะ
ใช่ หมด แล้วก็เขามีน้ำจิ้มมาให้ด้วยจริงๆไก่มีรสชาติอยู่แล้วแต่ถ้าแบบเบื่อ
สนุก
ก็จิ้มน้ำจิ้ม
ก็กินน้ำจิ้ม
ถูกต้องผมให้ S ครับ
เหมือนกันฮะ
ชานิเซลเอาไป S ครับ
และตอนนี้ก็มาครึ่งทางแล้วครับอันดับที่10
เอ๊ะ อันนี้คือประเทศอะไรครับ
เปรูครับผม Chicharrón de pollo Chicharrón de pollo อุ้ยแต่ว่าอุ้ย
มันมีข้าว
เยอะมากแล้วก็มีนี่ด้วยนะ
เฮ้ยแต่ข้าวสีแปลกมากเลยนะพี่
หอมแดง
ไก่เนี่ยมีความเป็นสีแดงๆเดี๋ยวเราลองก่อนไหม
ใช่
แดงเข้มๆเนาะ
มันเหมือนจะเผ็ดแต่ก็ไม่เผ็ดใช่
ไม่เผ็ดสีอ่ะสีมันบอกเนาะว่าเหมือนจะเผ็ด
สีดูเผ็ดแต่เนื้อไก่ข้างในค่อนข้างแห้งครับข้างในเนี่ยอาจจะไม่ได้หมักอะไรแต่ตรงข้างนอกเนี่ยอาจจะเป็นการ ทาซอสมา
ใช่เหมือนทาซอสแล้วย่าง
เหมือนแบบย่างแล้วก็ทาซอส
ถูกต้องอารมณ์เหมือนบาร์บีคิวครับทาซอสจากข้างนอกเนื้อข้างในยังคงเป็นปกติเราอาจจะต้องกินกับน้ำแล้วก็ข้าวลองไหม โอเค
เฮ้ย
เฮ้ย
มันเล่น
เฮ้ยไอ้น้ำคาราเบนโยเนี่ยคือแบบเฮ้ยคือรสชาติคือแบบโดดเลยคือสามอย่างเนี่ยคือต้องกินด้วยกันครับกินอย่างเดียวไม่ได้คือแบบเฮ้ย
ถึงว่าทำไมเขามีข้าวมีอะไรให้แบบ
ไม่ธรรมดานะ
อันนี้แปลก
อย่างประเทศก่อนๆที่เรากินมามันจะมีความรสชาติที่มันใกล้เคียงกัน
ใช่ B ครับ
บีครับ
ไก่ทอดประเทศที่11ตุรกีครับ
มีความเหมือนไก่ป๊อปนะพี่เป็ด
นี่มันผมจะเคยกินแล้วนะเพราะผม
แต่มีหอมนะ มีหอมโรย
พี่เป็ดเคยไปตุรกีเปล่า
พี่มีเพื่อนตุรกีอยู่
อ๋อ
ชื่อโดกันหน้าตาเนี่ยแอบคล้ายๆคาราเกะที่เรากินคือเป็นไก่ไม่มีกระดูกแล้วก็ทอดมาอันนี้คือเป็นไก่ทอดที่ทอดสวยงามมากเกล็ดกำลังดี
ใช่
คล้ายๆไก่ป๊อปคือ
สีสวย
สีสวยเข้าปากปุ๊บพอดีคำลองดู
มีความกรอบนอกนุ่มในสัมผัส
โอ้โห
นี่ดี
พี่เป็ดไม่อยากไปอยู่ตุรกีบ้างเหรอ
อ่ะ พูดไม่เป็น
ถ้าเทียบกับไก่ป๊อปบ้านเราผมว่าผมให้ตุรกีมากกว่านะผมรู้สึกว่ามันถูกต้องกว่า
ใช่ใช่ใช่พี่
อันนี้ทุกเมนูที่เรามาเนี่ยเราอาจจะแบบเอามาปุ๊บเลยไม่ได้กินเลยมันมีทิ้งช่วงเวลาครับ
ใช่
มันทำอะไรให้ความกรอบเนี่ยมันน้อยลงแต่อันเนี้ย
มันลดลง
ยังกรอบอยู่
ยังกรอบอยู่เอาไป S
ใช่
ผมให้ S
S เลยอันนี้ไม่ต้องพูดเยอะอร่อยไก่ทอดที่ดี ถัดจากตุรกีครับเราจะมาเจอไก่ทอดของประเทศปากีสถานเป็นไก่ทอดที่หน้าตาแปลกมาก
กลิ่นเครื่องเทศแรงมาก
คล้ายๆไก่อบสมุนไพร
พี่เบนเคยกินหมูหวานปะที่เป็นแบบแผ่นอะแล้วก็จะมีเม็ดๆอันนั้นวางอยู่ใช่อันนั้นคือรสชาติเหมือนกันเลยคือมันเปรี้ยวเผ็ดครับทุกคน โห ลองครับ
น้ำจิ้มคือกลิ่นค่อนข้างผัก
เหมือนปั้นๆแล้วก็มี
ใช่
เป็นสูตรของเขา
แต่ว่าเมนูนี้นะครับใครที่แบบจิตใจอ่อนแอ
ก็แพ้ไป
ไม่ชอบสมุนไพรอาจจะไม่เหมาะแต่ถ้าใครชอบแบบสมุนไพรต้องลอง
อันนี้เรากินกันแค่ไม่กี่คำเองนะผมมองว่าถ้าเกิดกินคำเต็มๆแล้วอาจจะโดนเนื้อมากกว่านี้ผมว่าผมให้ A เพราะว่ามีความแตกต่างแล้วก็ไม่เหมือนกับประเทศไหน
เป็นไก่ทอดที่มีเอกลักษณ์มาก
ใช่
ไม่เหมือนใครเลย
10ประเทศกินมาผมจำอันนี้ได้เลย
เต็งเน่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 งเต็งเน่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 งเต็งเน่งเน่งเน่งอีตาเรเต็งเน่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 ง
ไก่ทอดจากประเทศอินเดีย
อินเดีย
หน้าตาถือว่าดีตอนแรกถ้าพูดถึงอาหารอินเดียเนี่ยส่วนใหญ่ทุกคนจะแบบกลิ่นแรง
ตัว กินแรงเครื่องเทศเยอะ
มันกินเครื่องเทศเยอะแต่อันนี้ไม่ใช่ครับทุกคนอันนี้คือดีเลย
หอมตรงหนังอะมีความแบบทอดแล้วแบบสีสวย
ถ้าบอกว่านี่คือ KFC ของประเทศอินเดียเชื่อนะ
เชื่ออันนี้เชื่อ
คือเชื่อเลยคือ
คือแบบ
มันดีเลยครับทุกคน
มีความใกล้เคียงกันมาก
ลองกินหนังก่อน เป็นสมุนไพรที่ผมไม่เคยเจอ ผมไม่สามารถบรรยายได้สมุนไพรของประเทศไก่ทอดปากีสถานยังอยู่ในปากผม
มันปนกันไปหมด
ตอนนี้มันตีกันฮะระหว่าง
แต่เนื้อไก่หนังไก่โอเคนะ
โอเค
นุ่ม ฉ่ำ
สีสวย
มันๆเยิ้มๆเหมาะสำหรับเด็กอ้วน
เอาอีกแล้วเด็กอ้วน
ลองกินน้ำจิ้มดู เป็นไง
เหมือนซอสมะเขือเทศป่ะพี่
มันอารมณ์เหมือนซอสบาร์บีคิวแต่แค่เปรี้ยวกว่านะฮะ
ใช่มันคือบาร์บีคิวที่
เปรี้ยว
เปรี้ยว
บีบมะนาวไหม
อารมณ์นั้นพี่ใช่
ประมาณนั้นทุกคนคล้ายๆกันเลยเป็นบาร์บีคิวที่บีบมะนาวเดี๋ยวแล้วก็มีสีเขียวลองดู เป็นผัก เอามาปั่น
ผมว่าอันเนี้ยนะเขาจะเอามาเพื่อให้มันตัดเลี่ยน
ใช่พอจิ้มปุ๊บมันจะแบบกินได้ต่อแต่รสชาติเหมือนผัก
ใช่
ผักรวมมาทุกอย่าง
เปรี้ยวๆผักรวมๆครับสมุนไพรพวกผักสมุนไพรอะ
รวม
ใช่ครับ
แรงอะไร
อุ้ยอันนี้แอบก้ำกึ่งระหว่าง A กับ S นะพี่จริงๆนะผมชอบนะ
ชอบความนุ่มของเนื้อมาก
เอาไป S ประเทศที่14ครับไก่ทอดจากประเทศซาอุดิอาระเบียอับดุลลาห์
ว้า
ยะลาฮาบิบี
ว
แปลว่าอะไร
เข้ามาเลยที่รัก
อุ้ย
อ้าว
อันนี้เพื่อนที่ตุรกีสอนปะ
ไม่มีเคยมีเพื่อนซาอุ
มีเพื่อนเอาอีก
โอ้ยเพื่อนเราด้วย
ชื่ออับดุลลาห์
อับดุลละ
อันนี้เรื่องจริงไม่ซีเรียสเมนูนี้พี่เคยกินแล้ว ผมเคยกินแล้วมันคือไก่
อ๋อ
เคยกินที่นู่นกับเพื่อน
ทอดแต่ว่าใส่จานนี่ผิดนะครับ
เอายังไงพี่
วัฒนธรรมเขาไม่กินใส่จานนะครับคือที่ผมไปกินแล้วกันตอนเป็นนักเรียนนะเขาจะมีปกติจะมีข้าวเขาจะกินกับพื้น แล้วก็จะมีกระดาษวางจะมีกระดาษปูไว้
ครับผม
แล้วก็เอาอาหารมากองตรงกลางแล้วนั่งล้อมกัน 10-30 คนนั่งกินกันคุยกัน
แล้วก็จั่วตรงนั้นเลย
แล้วใช้มือจั่วจั่วจั่วแต่ว่าไก่ประมาณนี้เลยครับคือกินนี้เลยมันจะแบบหมักเยอะๆหน่อย
อันนี้สีจะเหลืองกว่า ทุกประเทศ
สีเหลืองอ่อนๆ
หนังเนี่ย เหมือนแป้งขนมหอมแบบขนมอะครับทุกคนไม่ใช่หอมแบบของทอดอะ
มันหมักแบบพิเศษมากที่ ไม่เหมือนโซนเอเชียโซนยุโรป
มันไม่เหมือนอ่ะ ไม่เหมือนจริงๆ
ออกหวานๆ
ใช่มีความหวานแต่มีกลิ่นอะไรสักอย่างที่ผมไม่รู้จักอ่ะ
สมุนไพรเขาคืออยากให้ลองไก่ทอดของซาอุนะเพราะมันเป็นไก่ทอดที่ไม่เหมือนเอเชีย
ไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนยุโรป
ไม่เหมือนครับ
มันมีความเป็นเอกลักษณ์มากครับเอาไป S ประเทศเพื่อนกูเอง ไก่ทอดประเทศที่15ครับจากเม็กซิโกเท่าที่ดูนะครับเป็นไก่ไม่มีกระดูกแล้วก็มีน้ำจิ้มมาให้น่าจะเป็นอะโวคาโดปั่น
ครับผม อ๋ออันนี้น่าจะโกคาโมเล่ ผมชอบ
เดชิโม
เดชิโมบองโกเล่
มองโกเล่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
นั่นอังโกบาเรโน่ใช่ใช่
อ๋อโอเคไม่ใช่เนาะไม่ใช่เนาะลองดูครับอุ้ยไก่นุ่มฉีกง่ายมาก
อันนี้น่า กระดูก
เฮ้ย
แอบจืดหน่อยไหม
ใช่ใช่แอบจืด
ต้องกินกับน้ำจิ้ม
ถูกต้อง
แต่น้ำจิ้มอ่ะมันเป็นอะโวคาโดครับ
มันก็เลยจืดอยู่
แต่ถ้าคนไม่ชอบผักอ่ะอาจจะไม่ชอบแต่ถ้าคนที่ชอบกินอะโวคาโดอ่ะน่าจะชอบ
อาจจะไม่ชอบ เพื่อสุขภาพ
อันนี้แล้วแต่คน A ไหม
ผมเอ
น่าจะ A
ใช่
ขาดอย่างเดียวคือขาดแค่รสชาติไก่ถ้าไก่มีแบบรสชาติหน่อยใช่
โดดขึ้นมาหน่อย
ผมว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าพอมันเป็นไม่มีกระดูกด้วยพี่
คนต่างชาติอาจจะไม่ชอบรสจัดเหมือนเราก็ได้เพราะอันนี้คือเราจัดแรงบอกกันนะทุกคนเราจัดตามความชอบของเรา
ถูกต้อง
ใช่
คือ
ลิ้นคนไทย
ลิ้นคนไทยอ่ะ
คนไทยพวกเราชอบกินของที่มีรสชาติอ่ะ
ต้อง
จัด
ต่อให้มีน้ำจิ้มหรือไม่มีน้ำจิ้มมันก็ต้องมีรสชาติคือมันเพื่อนพี่บอกว่าต่างประเทศอ่ะมันมีน้ำจิ้มอ่ะมันทำรสชาติมันทำไมอ่ะ
ต้อง
ก็มันมีอยู่แล้วอะไร
แล้วถ้ามันมีรสชาติอยู่แล้วมันจะมีน้ำจิ้มทำไมอ่ะแต่คนไทย
ต้อง
ไม่ได้
ไม่ว่าจะมีจิ้มหรือไม่จิ้มมันต้องมีรสชาติมาก่อน
ทุกอย่างของคนไทยที่เขาแอดมาเพิ่มเราจะนับว่าอันนั้นอ่ะคืออาหารอีกหนึ่งเมนู
อีกรสชาติหนึ่งเลย
ต้องใช่อีกรสชาติหนึ่ง
แต่ภายในอาหารนั้นต้องมีรสชาติ
ใช่
เราเลยให้ A
ถูกต้อง
ไปครับ ไก่ทอดหม่าล่าพริกเสฉวน
ว้าว
คือจานนี้แบบ
ตอนนี้ที่เด็ดแน่
มึงแสบดักแน่นอน
อุ้ยอันนี้ผมไม่ค่อยกินหม่าล่าผมให้ฟ้ามาแทนได้ไหม
พี่ก็ไม่ชอบกินหม่าล่าวะ
เข้าปากลำบากโอ้ตรงนี้
ฟ้ามา
ขออนุญาตสลับตัวครับ
มาซิตาน้องฟ้า
นี่ชอบกินเผ็ดอะ
สาวที่กินหม่าล่าก่อนนอนทุกคืน
หมาล่า
คนอื่นอาจจะกินนมจืด
กินนมจืดกินน้ำ
นมอุ่นเขากินหม่าล่างั้นพี่
ให้หมดเลย
ลองให้พี่หน่อย ลองให้หน่อย
แล้วพวกพี่ไม่กินกันเหรอ
เดี๋ยวกิน
เดี๋ยวกิน
พวกพี่อิ่มแล้ว
หลายจานแล้ว เป็นไง
กรุบกรุบนะกรุบกรุบ
ใช่เหรอฟ้า
อร่อยนะ
ถ้าไม่ได้เผ็ดถึงแบบว่า
หม่าล่ามันไม่ได้เผ็ดแบบ
ใช่ไหม
เผ็ดแปรดอะ
แต่เนี่ยกลิ่นของหม่าล่าค่อนข้างแรงกว่า ไอ้หม่าล่าที่เราไปกินเป็นไรพี่เป็นไร
รสชาติดีมากออกเค็มๆสไตล์จีนๆหน่อย
ใช่เค็ม
แต่ว่า ความเผ็ดมันจะค่อยๆมา
ใช่
หม่าล่า
มันเป็นเอกลักษณ์ของหม่าล่า
แล้วมัน combo กับเสฉวนอีก
อร่อยอะ
มัน combo กัน มันเผ็ดครับทุกคนผมให้
ไม่เผ็ด
S ไหม
เอส
ไก่ทอดลำดับที่17ครับไก่ทอดจากประเทศไต้หวัน อุ้ย มีหอม
เฮ้ยอันนี้แปลก
อุ้ยหอม
อันนี้กลิ่นแปลก
ไม่แต่ว่าเขามีแบบโรยๆอะไร
มันเป็นแป้งเหรอวะฟ้า
มันไม่เหมือนแป้งเหมือนงาอะไรหรือเปล่าพี่
เออนั่นดิ
แต่ว่าโรยพริกไทยลองชิมกันไม่มีน้ำจิ้มให้นะครับ
อุ้ย
S อันนี้ S
เหมือนจะไม่มีรสชาตินะ
พอกัดไปอ่ะ
โอ้ไม่มีรสชาติแบบ
มาเลย
แล้วก็ส่วนที่มันทำเหมือนจะเป็นอกไก่แอบแห้งๆ
อร่อยอ่ะ
แอบแห้งๆ
แต่หนังไก่คือดีมาก S ไก่ทอดชิ้นที่18ครับจากประเทศเบลเยียมไก่ทอดที่อยู่บนวาฟเฟิล
โอ้โหนี่แปลกจริงอันนี้แปลกจริง
แปลกมาก และก็ราดมาเหมือนจะเป็น
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
ไก่ทอดน้ำผึ้ง
เนี่ยไก่หวานของแท้เลยเนี่ย
หน้าตาที่มาทำนะครับจะเป็นไก่ที่มีกระดูกแล้วก็ทอดมาแอบคล้ายๆไก่ทอดเกาหลี
ใช่ครับ
เขาราดน้ำผึ้งมาด้วยพี่
ใช่ใช่อันนี้คือมีน้ำผึ้งลงไก่เลยนะ
ใช่ เดี๋ยวหนูรับผิดชอบวาฟเฟิลเอง อร่อยปะ
มันคือของข้าวหรือของหวานวะ
มันแยกไม่ออกอ่ะพี่มันคือแบบ มันแปลกมากอ่ะ
มันหวานเลยทุกคน มันไก่ที่
ไม่มีรสชาติไก่
ไก่ไม่มีเลยครับ
น้ำผึ้งอ่ะโดดขึ้นมา
ไก่คือจืดเลยรสชาติคือรสชาติน้ำผึ้งเลยครับไม่มีที่ไหนมาก่อน
ได้
อ่ะผมให้ S แล้วกัน ลำดับที่19ก่อนสุดท้ายครับไก่ทอดจากประเทศ
อิตาเลีย
อิตาลี อันนี้คือส่วนที่อร่อยมาก มันคือไก่อบสมุนไพรที่ ไม่ใช่สมุนไพรของประเทศไทยแต่เป็นออกแนวโซนออกของทางประเทศเขา
ใช่ ยุโรป มันมีกลิ่นของไก่อ่ะค่อนข้างเยอะมากจริง
แต่มันไม่ได้เหม็นนะมันคือรสชาติไก่ทวน
ได้
มันไม่ใช่รสชาติเหม็นนะ
ไม่เหม็น
มันไม่เหมือนกินคาวปลาไม่ใช่มันคือรสชาติไก่
ไม่เหมือน
ที่มีสมุนไพรแต่ว่าจืดครับแล้วก็ไม่ได้มีน้ำจิ้มให้บีครับ ไก่ทอดประเทศสุดท้ายที่เราหาได้ครับไก่ทอดจากประเทศลาวเพื่อนบ้านของเรานั่นเอง หน้าตาแอบคล้ายๆไก่ทอดหาดใหญ่ของเราคือ
อ่าใช่
มีนี่ครับ
หอมเจียว
มีหอมเจียวโรยแล้วก็มีน้ำจิ้มให้แต่น้ำจิ้มที่เขาให้มาเนี่ย
เดียว กะปิเหรอพี่
กะปิ
กะปิครับ
ส่วนไก่ให้มาก็น่องแบบบิ๊กเบิ้มไซส์ใหญ่หน้าตาเหมือนไก่ทอดหาดใหญ่
ไก่ทอดหาดใหญ่
ใช่ เห็นไหม
รสชาติคล้ายๆไก่ทอดบ้านเรา
เฮ้ยอาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกัน
ใช่เนื้อไก่ก็ฉ่ำๆเหมือนกันครับแต่ว่าที่แตกต่างกันคือน้ำจิ้ม
ครับผม
เราต้องกินลองกินกับกะปิก่อน
อาจจะวิธีการกินอาจจะคล้ายๆกันแต่หอมเจียวของบ้านเราอ่ะจะเป็นอะไรพี่
กะปิมันกินแล้วขึ้น
อ๋อ อ๋อโดดโดดลูกโดด
ถ้าสรุปแบบสั้นๆเลยแล้วกันเหมือนกินหมูปลาร้า
เออใช่เหมือนกินหมูกระทะ
ลองจิ้มดูเหมือนกินหมูปลาร้าบ้านเราครับเหมือนกันเลยขาดผัก
หรอ
เหมือนกันเลย
ถ้ามีแตงกวาคือจบเลยแรงอะไรพี่
เอาไปเอส อะไรที่มีปลาร้ากะปิอร่อยหมดในโลกนี้
เพราะว่ารสชาติของไก่เนี่ยคือเหมือนของหาดใหญ่
ได้
อ่าใช่
ไม่กะปิปลาร้าไม่ว่าจะกินอะไรก็อร่อยหมดแต่ถ้าไม่กินกะปิก็อร่อยครับเพราะว่า
อ่าใช
ทั้งตั่วหนังตัวเนื้อมีรสชาติหมักมาเรียบร้อยแล้วรสชาติคือเข้มข้นไม่ได้แบบจืดๆที่กินมาทั้งหมด20ประเทศชอบอันไหนสุด
ต้อง ผมชอบบราซิล
ไอ้ที่มัน
ที่เป็น
แปลก
ที่สามเหลี่ยมอ่า
สามเหลี่ยมถูกต้องอันนั้นคือแบบ
เหมือนกันใช่ไหมแต่สำหรับพี่อะวิงแซ่บอร่อยสุด
หนูชอบ เหมือนกัน
ไม่มีอะไรในโลกบอกผมพูดไปแล้วครับว่าอันนี้คือ พวกเราเป็นของสำหรับพวกเรานะครับโดนแต่ละคนเยอะเหมือนกันแต่สำหรับผมวิงแซ่บอร่อยที่สุดในโลก
อ่าใช่
หากินที่อื่นไม่ได้
เพราะว่า ผมเจอมาครับ10คนไม่ว่าคุณจะออกกำลังกายลดน้ำหนักอะไรยังไงถ้าคุณได้ลองกินวิงแซ่บ1คำคุณแตกแน่นอนทุกอย่างที่คุณรักษามาที่ทำมาทั้งหมดมันจะพังทลายหายไปในพริบตาและทุกคนล่ะครับคิดว่าไก่ทอดประเทศไหนอร่อยที่สุดคอมเมนต์มาเจอใหม่ฝากกด subscribe เลยครับไปแล้วครับบุย
<laughs>